สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในแมป blox ผมจะมาเริ่มฟาร์มใหม่ตั้งแต่เวล1จนถึงเวล 2,300 ไม่รู้ว่าจะถึงไหม <laughs> เริ่ม อย่างแรกรับ quest อีวัน เอ้าอย่าลืมกดเช็คคลิปล็อกเขียว นี่แหละ ถัดไปตอน quest นี้เสร็จเลยดีกว่า เอาล่ะตอนนี้เหลือแค่ตัวเดียว เดี๋ยวขอใส่โค้ดคูณสองก็ขึ้นอย่าเพิ่งตี โอ้โหเราไม่มีโค้ดคูณสอง เอาอันง่ายๆสุดเลย XP -5B โอ้ย ใส่ผิดไปเนี่ย XP -5B ไอ้ทุเรศโคตรไม่ดีไม่เป็นไร พี่จบหมด5เวลขึ้นรัวๆ ตาย yes เอกเลย เดี๋ยว ขึ้นมาเลย5เป็น5 5 3เวลเฮ้ยเดี๋ยว คุณพี่ครับคุณพี่ใจเย็นคุณพี่ไปโหดแต่ได้มา เอาละรับพิษได้เลย เสร็จฉันนี่ทุเรศเอา นี่แน่เตะไปซะ เอก ตาย เย้เวล ทำไมมันไม่เวล10วะ ไหนเลย ดึงมันมารวมกันแล้วตีไปเรื่อยๆแล้วมันก็เวล10เอง ตาย นี่แหละตาย นี่แหละ ฮ่าเวล10แล้ว เวล10แล้ว แล้วผมก็ต้องอันนี้ ใช่ครับผมต้อง ไปเก็บกล่องทั้งหมด ในซื้อ จี ผมว่าตอนนี้ว่ายน้ำไปก็ได้ ตอนนี้ผมไม่รู้เจอเรือใครแต่ผมจะขโมยกัน สำหรับใครที่ไม่รู้ปุ่มเดี๋ยวผมจะพาไปหาผมจะไปเอาสมบัติใต้นั้น ฮ่า นี่วัยรุ่นสุ่มผล ไปขอผลเขา ไหนแต่ไม่เอาดีกว่าสุ่มเองดีกว่า พุ่มไม้นี่เลย เนียนนะเอ๊ะ ผมตาไปสะดุดกับอะไร โอ้ยมันกองสมบัตินี่ ลืมไปอย่างหนึ่ง มันต้นไม้นี่มันจะมีกล่องหนึ่งนะครับ นี่แหละ เบื่อชีวิตตัวเองจริงๆ <laughs> นี่ไงกล่อง อ้าวติดอะไรอีกเนี่ย กล่องยังไม่เกิด แล้วผมก็โดนลิงสัตว์หน้าโอ้ my god ลิงมันยังมันตัวเจ็บ เป็นบ้า ฮะ ไม่ใช่ กล่องตรงนี้เกิดยัง ทำไมไม่เกิดว่า ปกติมันมีไม่ใช่เหรอ ผมรู้สึกว่าเรือผมมันหาย ใช่ เรือหาย ว่าจริง เราจะป่าได้ไงวะไม่ใช่เรือเรา นี่ไง เก็บ ซื้อลำนี้พอ ชิบชิบชิบ ใครวะนั่น อู้ ชัดเจนเลยโปร <laughs> คุณครับอย่าลืม report คนนี้นะ โปรทุเรศไอโปรโลกัง ตอนนี้คือลุ้นมากๆเลยครับ ไปถึงก่อน ชึบชึบชึบนี่มันได้แดด ไป ให้ถึงก่อนเขาครับ นี่มันเทพจริงๆ อุ้ยอุ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เกือบโดนบากี้ลุม ยำตาย ว่าผมโดนขโมยเรือแน่ คนโปร โปร อย่าลืมนะครับ report ดูไว้เลยนะ คนนี้ report ไม่ใช่ไม่ใช่ แฮก ไม่รู้ผมแฮกถูกไหมผมก็จะ report อะไรเป็นเบคอน แย่งกล่องสมบัติมันผิด อะไรตรงไหน ผมก็จะไปเกาะที่ มีกล่องสีฟ้าใช่ มีเกาะหนึ่งอยู่ เรามาถึงกันแล้ว วันที่จะหมดว่า ผมต้องพยายาม อย่างห่างๆมันเอาไว้ มันเข้ามาจู่โจมผม ได้มันสามารถวันช็อตผมได้ผมต้องรีบหนี ไปหาเกาะต่อไปครับ ลืมไปว่าผมสามารถย้ายเซิร์ฟเลย ถ้างั้นผมก็ย้ายเซิร์ฟก่อน แต่ผมต้อง save ไปก่อน เรือนี่มันช้าจริง โอเคมาถึงแล้วฮะ ขอเซฟกัน เจ้าบ้านจะขโมยเรือผมต้องรีบไป เสกเรือใหม่ มันขโมยเรือผมไปแล้ว ตายซะ นี่ ผมว่าย้ายเซิร์ฟแบบมาตอนนี้ผมได้ย้ายเซิร์ฟ อ่ะ หมาเอ้ย แล้วในที่สุดตอนนี้ผมก็เข้าได้แล้ว ฮ่า ยังอยากลำบาก อ๋อ นี่ไง กล่องสีฟ้า ให้10,000แล้ว ขาดอีก17,000เป็น16,000เลย 16,000 ฮ่า เก็บไป ถึงเลยดีกว่า เรามาเกาะนี้แล้วเราก็จะต้องไปอันนี้ อุ้ยไอ้นั่นมันยืนเก็บกล่องสมบัติอยู่วะเนี่ย ต้องไปสั่งสอนมันเลย นี่เนี่ย ผมมากกว่าที่โดนสั่งสอนผมตายแล้วผมมาเกิดแล้วกล่องสีฟ้ามันเกิดพอดี ก็เก็บเลยละกัน เนี่ยเข้า เพราะว่าเซิร์ฟนี้น่าจะพอ เอาเข้าปากไว้เถอะ ปิดอันนี้ตามเดิม อุ้ยไอ้บากี้มันมาเก็บกล่องสมบัติตรงนี้ ไม่นะผมโดนลุ่มฮิววี่บรีด เลือดเจ็ด <laughs> เกือบตาย ใครมันรอมายืนตรงนี้วะเนี่ย อุ้ยไอตัวนั้นก็มายืนตรงนี้ เซิร์ฟนี่มันอะไรกันวะเนี่ยโปรแน่เลยว่ะ <laughs> อยากจะจกตาย บากี้มันมายืนเก็บกล่องสมบัติ ทางสะดวกเลยครับตอนนี้ มันไม่มีบากี้มายืนอยู่ เดี๋ยวบากี้บา นี่ไง ได้เวลา บนปีศาจ เก็บ นี่มาสิเรือ พร้อมที่จะเดินทางไป เกาะลิง ใช่ครับผมก็เซฟไว้ที่นี่เลยเพราะเดี๋ยวผมต้องมาฟาร์มที่นี่ ผมอยากลองใช้สูตรปัญญาอ่อนของผมดู มันคิดว่าอะไรก็ไม่รู้ดิ พอ หมุนรอบคนสุ่ม สองรอบ โดดโดด สองครั้ง กดอันนี้ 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 เริ่มซุ่ม ได้ อู้ ห้าผลดัก ถือว่าดีอยู่ กินเลยละกัน เดี๋ยว เมื่อกี้ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม เมื่อกี้มันขึ้นมากินแม่ง ตรงข้างล่างนั้นมันขึ้นไอ้ตรงตอนที่ผมกินผล ไม่เป็นไรครับ ฟาร์ม ในวันนี้ผมขอกลับไปฟาร์มเก่าๆก่อนดีกว่า ต้องใส่โค้ดดูที่ว่าใส่ได้ยัง EXP-5 in ทำไมมันใส่ไม่ได้เลย ผมเข้าไปหาโค้ดก่อนเอาละตอนนี้ผมได้โค้ดคูณ2แล้ว โค้ดแรกก็คือ ถ้าไม่20 นาทีผมค่อยใส่ก่อนโค้ดอื่น ใครวะ แต่เขาเหมือนจะทำ ผมจำได้ว่าใต้นี้มันจะ กล่อง ฮันนี่ ไม่หลุดสายตาผมไปได้ โอเคครับ ได้เวลาฟาร์มต่อ ผมเกลียดที่สุด ชึบชึบ อะไรมันไม่สนเลย คุย มันจะมาลาดผมจะฆ่ามัน นะครับผม ปลีด ฟุตปลีดเพื่อน
เอาหยุดร้อง เอาหยุดร้องเอา จะเล่นไม่เล่น เอาเล่นหยุดร้อง
ฟุตปลีด ปลีด ฟุตปลีดเพื่อน
ทำไมไม่หลุด
ฟุตปลีด ผมก็จะเขาและเขาดูเหมือนว่าเขาจะขอ ผมด้วยแต่ผมไม่มีตังค์ ผมไม่มีตังค์ เลยมาฟาร์มต่อ
เอาจะเล่นไหมถ้าร้อง
มันมาลาดของผมไอ้ทุกเรื่องปิด
เอาเล่นก็อย่าร้อง
เฮ้ยเดินดู
เออปลาคนเดินเข้าห้องน้ำ
ผม ฟาร์ม
ไม่เดี๋ยวดึง
ผมกลัวว่าคุณสายลับจากฟากฟ้าจะมาลาด ของผมอีกนาน มันเขาไม่ได้อะไรไม่พอใจใส่ผม จะพี่เพื่อนอยู่ตรงนี้ อายอะไร วาย ผมเร็วทำวายทำไม มึงการอะไรกับอี พี่รุดนะ มันมาลาดของผมได้ที่ผมตีไป เสียเวลาใช่ไหม เสียเวลากับคุณมันยาว แบบนี้มากๆ มันต้องการอะไรจากผมผมถามมันแล้วมันก็ไม่บอก ว่า สวัสดีครับเขาอาจจะบอกว่าอะไรก็ได้แต่ผมวันนี้โง่ภาษาอังกฤษ ขึ้น ไม่ ขึ้นไม่ได้อะไร ฟาร์มต่อครับ เดี๋ยวจบ quest นี้เดี๋ยวผมมาบอก ไม่ใช่บอกดิ ข้ามไปเลย โอ้รู้สึกว่าเหมือนสายโลเกียของผมจะทำงาน ผมก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรหรอกครับ ฟาร์มต่อ ตอนนี้ก็เหมือนมีปัญหาแล้วครับไอเบคอนนี้มันจะมารัดของผม ผมก็จะไม่ตีแล้วกันนะ โอ้ย สาว สว่าเอ้ย ลาดของผมอีกแล้ว อะไรวะ ฟาร์ม ลิงตัวสุดท้ายของ quest ไหนเวลา ลุยต่อ จริงๆมันรับ quest ใหม่ได้แล้วเลย แต่ผมไม่เห็น บ้าจริง เอาไป ชิปชิปชิป เกือบลืมไปว่าผมนั้นไม่มีผลปีศาจ เกือบตายเนี่ย รวมมนได้เพราะว่าร้อย มันใจโลเกีย นี่ เวล22แล้ว แล้วเรารวบมนอีกครั้งหนึ่ง <laughs> แกะ เอ็กทำไมวะ ผมเวลเยอะกว่าบอสมาแล้ว เอาละครับภารกิจของวันนี้ ภารกิจสุดท้ายก็คือ การตีบอสของกอนี้และผมก็ดู อะไรวะเนี่ย ผมว่าผมเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่าน่าจะมีคน มาตีบอสอยู่นะ เอาไปเจอกันอีกเซิร์ฟ เอาละตอนนี้ก็ได้แล้ว เซิร์ฟนี้น่าจะไม่มีคน What เสียงคุณมันออกมาได้ไง อุ้ย เกือบฟันผม เมื่อกี้จะเกิดผมโดน ดาบนั่นแทงผมอาจจะตายเลย ใช่ เซิร์ฟนี้มีกอริลลาไหม น่าจะมีนะมั้ง นะ ไม่เซิร์ฟมันเงียบเหงายังไงวะ ไงกอริลลา ชึบชึบ มันใครน่ะ วิ เกือบโดน เกือบตาย อะไรครับ มันเสียเปรียบ มันก็กำลังตีลังกาอย่างบ้าคลั่ง ได้ทุ่มพื้น รอ เพื่อน อย่าเข้ามาใหม่นะ ว้าว เวลอัพขึ้นเรื่อยๆ ทำอันนี้ เอาละครับ คลิปในวันนี้ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ ผู้ภารกิจของผมในคลิปนี้ก็คือการตบบอสกอริลลา แล้วค่อยมาต่อ EP 2 บาย